ส่วนที่วัดช้างชนสิริราชบำรุงที่จังหวัดระยองนะคะได้จัดให้มีการทอดผ้าป่าสามัคคีนำเงินรายได้สร้างรูปเหมือนหลวงปู่ทวดประดิษฐานเอาไว้ที่ธรณีสงฆ์วัดเพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวนะคะได้กราบไหว้สักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล พระครูกิตติคชราชนะคะเจ้าคณะตำบลตะพงอำเภอเมืองระยองเจ้าอาวาสวัดช้างชนสิริราชบำรุงได้มีการทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อนำเงินสมทบทุนสร้างรูปเหมือนหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่วัดช้างชนสิริราชบำรุงเพื่อให้ประชาชนได้กราบไหว้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคลโดยชาวบ้านในพื้นที่ได้มีการนำพุ่มกฐินนะคะแห่ไปรอบโบสถ์ก่อนที่จะนำถวายพระสงฆ์ซึ่งการทอดผ้าป่าสามัคคีดังกล่าวมีนายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์นำเงินร่วมสมทบจำนวนหนึ่งมีพระยานรังสีหลวงพ่อแจ่มวัดเขาสำเภาทองเป็นประธานกิตติมศักดิ์ฝ่ายสงฆ์และมีพระเทพสิทธิเวทีเจ้าคณะจังหวัดระยองรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนายอำเภอเมืองระยองและประชาชนเข้าร่วม สำหรับรูปเหมือนหลวงปู่ทวดนะคะที่กำลังก่อสร้างนั้นมีขนาดหน้าตักกว้าง 12 เมตร สูง 24 เมตร ใช้งบประมาณก่อสร้าง 15 ล้านบาท ตั้งอยู่ในพื้นที่ธรณีสงฆ์ของวัดช้างชนสิริราชบำรุงในพื้นที่หมู่ที่ 15 ตำบลตะพง อำเภอเมืองระยองเพื่อเป็นที่สักการะบูชาของประชาชนทั่วไปและนักท่องเที่ยวรวมทั้งเป็นแลนด์มาร์คแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดระยองนอกจากนี้ค่ะรอบๆพื้นที่ธรณีสงฆ์นะคะก็ยังเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมซึ่งขณะนี้ค่ะได้มีการปรับพื้นที่รองรับแล้วในวันที่ 2 มีนาคม 2568 นะคะก็จะมีพิธีวางศิลาฤกษ์ฐานประดิษฐานองค์พระค่ะ